กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับกับคิวเคลือบแก้วนะครับ ที่สุดแสนจะพิเศษอีกหนึ่งครั้งนะสำหรับตัวรถก่อนเลยสำหรับวันนี้นะครับเป็นคิวของรถ Mercedes-Benz นะฮะแต่ถ้าดูข้างหลังเนี่ยคือคันนี้มันไม่ใช่รถเบนซ์ปกติ คือเป็นรถเบนซ์ที่เป็นกระบะซึ่งจะบอกว่าคันนี้มีน้อยคันในประเทศมากไม่ได้น้อยธรรมดาน้อยมากนะฮะมีเพียงสามคันในประเทศคนละสีกันหมดเลยนะเพราะฉะนั้นนะสีดำคันนี้มีคันเดียวในประเทศนะสำหรับ Mercedes-Benz นะครับแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะไปหาซื้อให้มันมากกว่าคันที่สามคันที่สี่กันแล้วแต่ท่านนะแต่ว่าจะบอกว่าตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะฮะในส่วนของ Mercedes-Benz X-Class นะฮะตัวห้าเฮ้ย สามห้าศูนย์ ดี คันนี้นะครับก็ ทางผู้บริหารของ Mercedes-Benz เนี่ย ก็หยุดลายผลิตไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับรถคันนี้ไม่ได้เพียงเป็นรถที่แปลกตาอย่างเดียวแปลกยี่ห้อแปลกตาปกติคุณไม่ค่อยเห็นหรอกว่าไอ้ Mercedes-Benz เนี่ย เป็นรถกระบะเนี่ยไม่ไม่มีทางได้เจอนะครับแล้ว ยิ่งไม่ผลิตแล้วด้วยโอ้โห โอกาสที่จะได้เห็นเนี่ยน้อยมากนี่ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของรถมากๆนะฮะและคันนี้นะครับโปรแกรมการเคลือบแก้วก็ไม่ธรรมดาด้วยยิ่งเป็นรถที่ rare item อยู่แล้วนะครับก็ยิ่ง ต้องดูแลรักษาดีเลยแต่ก่อนที่จะมาถึงเราเนี่ยลูกค้าก็อาจจะเอาไปใช้บ้างเป็นเรื่องเป็นปกตินะฮะรถใหม่เอาไปใช้ มีอะไรก็ดีนะครับแต่สีดำเนี่ยจะต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อยแต่ตอนนี้นะครับในกระบวนการที่ท่านเห็นอยู่ณเวลานี้นะฮะเราก็ทำการเตรียมผิวนะแต่ยังไม่เสร็จนะครับคันนี้เป็นโปรแกรมเคลือบแก้วแบบ super coat ด้วยแถมยัง super clean นะคะวันนี้เราจะ ทำการเตรียมผิวก่อนนะครับแล้วก็เคลือบก่อนหนึ่งเบอร์แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปยกช่วงล่างล้างถอดล้อล้างล้างโช้คล้างช่วงล่างให้ใหม่ เหมือนออกจากศูนย์มาเลยทีเดียวจะบอกว่าถ้าเยอรมันมาเห็นนึกว่าอันนี้ผลิตใหม่อีกคันหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวเราจะล้างให้ใหม่เหมือนผลิตใหม่อีกครั้งเลยทีเดียวนะฮะแต่ตอนนี้นะครับเราพามาดูการเตรียมงานก่อนสำหรับรถที่ หลายๆคนถามว่ารถใหม่รถเก่านะครับทำงานแตกต่างกันไหมนี่แหละ รถเขาไม่ได้เก่านะแต่ว่าถ้ามาในห้องนี้เราจะเห็นริ้วรอยจากการใช้งานนะครับมาบ้างอย่างที่ท่านเห็นตอนนี้ยังยังขัดไม่เสร็จนะยังมีฝ้าๆอยู่นี่คือเราขัดหยาบไปแล้วเราพามาดูชิ้นส่วนที่ยังไม่ขัดนะครับนี่ครับ ถ้ายังไม่ขัดมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะก็จะเป็นสวีวงๆอยู่เป็นเรื่องปกตินะครับถ้าอยู่ข้างนอกอาจจะไม่เห็นสีคันนี้ดีนะมีความเงางามที่แตกต่างรถทั่วไปเลยทีเดียวมองเข้ามาใกล้ๆมีเมทัลลิกละเอียดทั้งคันเลยอันนี้ไม่ใช่เมทัลลิกนะอันนี้ฝุ่นนะ เมทัลลิกเนี่ยเต็มทั้งคันเลยนะครับแต่ว่า เราจะชักเงาให้เมทัลลิกนี้เด่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะเคลือบแก้วเข้าไปอย่างที่ท่านเห็นนะจะมีรอย รอยพวกนี้เป็นรอยปกติ นะครับหลังจากทำ จากหลังจากการทำการเตรียมผิวแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะออกมาเงาสวยงามเหมือนเดิม ทุกเครื่องมือทุกเครื่องไม้ทุกน้ำยาขัดเรางัดมาใช้คันนี้หมดนะครับ ร่างของคันนี้นะครับเป็นที่สง ถ้าเป็น G Class จี แอล อี เนี่ย ก็ผมว่าก็ไม่ยาวขนาดนี้นะครับ แต่ว่าด้วย สักครู่นะครับโทษทีครับเมื่อสักครู่นี้ผ่านการติดต่อไปเล็กน้อยนะฮะแต่ด้วยห้องโดยสารที่มีค่อนขนาดค่อนข้างอ่าค่อนข้างไม่ใหญ่มากแต่ผมว่ามันใหญ่กว่ารถรุ่นอื่นนะ นะครับแต่ว่าแพลตฟอร์มเนี่ยหลายๆคนจะทราบแล้วว่าแพลตฟอร์มของช่วงล่างของเขามาจากรถรุ่นอะไรแต่ว่าคันนี้นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ของ Mercedes-Benz ด้วยนะฮะถ้ามีโอกาสมีจังหวะนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันอีกครั้งหนึ่งนอกเหนือจากงานนะฮะที่ทำการทำการเตรียมผิวทำการเคลือบแก้วไว้แล้วเนี่ยก็ถ้ามีเวลาเหลือนะครับผมจะนะครับพยายามจะเสนอความสวยงาม สมรรถนะอะไรแล้วแต่ที่ลูกค้าอยากดูหรือว่าทุกคนอยากดูกันมาในช่วงที่ทำการเคลือบแก้วอยู่ให้ดูกันนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ วี หก Turbo นะครับก็เห็นอยู่แล้ว วี หก ก็เป็นเครื่อง วี หก ของ Mercedes-Benz เลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ จะบอกว่าค่อนข้างหายากพอดีหยุดขัดพอดีแล้วเราขอเปิดดูข้างในหน่อยนี่ครับข้างในคือเบนซ์นะ นะฮะแต่ว่าข้างในเดี๋ยวผมเจาะลึกอีกทีหนึ่งนะว่าต้องมีอะไรให้น่าดูบ้างนะครับนี่ครับแล้วในส่วนตรงนี้นะฮะหลังหลัง หลังกระดองตรงนี้นะครับทางท่านเจ้าของรถก็ไปใส่เพิ่มมานะครับก็เพื่อให้เก็บของได้อย่างมิดชิดนะครับฝนตกก็ไม่เปียกนะครับเนี่ยชิ้นส่วนนี้นะครับ อันนี้ก็ยังขัดไม่เสร็จนะแต่ก็เงาขึ้นระดับสุดยอดเลยอันนี้ขัดถึงไหนแล้วอันนี้ finale ยังยังใช่ไหม ยังไม่ finale นะยังไม่อยู่ขั้นตอน finale สักขั้นตอนนะนี่มาดูไฟท้ายไฟท้ายของเขาก็ไม่ไม่ธรรมดานะก็โอเคนะสวยงามนะครับเป็นรุ่น X สามห้าศูนย์ ดี นะครับ สวยงามจริงจังครับ อ่า ใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับจะบอกไว้เลยว่าไม่มีแล้วนะครับเขาไม่ผลิตแล้วนะครับก็เป็นรถอีกหนึ่งคันนะจะบอกว่าเป็นกระบะ rare item จริงๆอันนี้คือด้วยตัวโมเดลของเขาเนี่ยไม่มีการผลิตแล้วเพิ่มเติมแล้ว นะครับถ้าใครอยากจะซื้อก็ลอง ส่งอีเมลไปถาม Mercedes-Benz ดูนะครับว่าเขาจะผลิตให้เราไหมนะครับแต่ว่าตอนนี้เท่าที่ทราบนะครับมีเพียงสามคันในประเทศเท่านั้นและคันสีดำก็มีเพียงคันเดียวด้วยครับมันจะมีอีกสองคันเท่าที่ทราบว่ามีคันแดงกับคันขาวนะครับนำเข้ามาเพียงคนเดียวนะครับพี่เอออโต้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่มีความสวยงามล้ำลึกสุดๆจริงๆจะบอกว่าค่อนข้างใหญ่ถ้าอยากเดี๋ยวจะพาไปดูตัวจริงกันข้างนอกอีกครั้งหนึ่งว่ารถคันนี้ใหญ่ขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวรอเสร็จจากตรงนี้ก่อนนะครับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะขอลาไปทำงานต่อกันก่อนนะครับกับโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Super Coat กับรถ Mercedes-Benz X สามห้าศูนย์ ดี คันนี้นะฮะสวัสดีครับ